มาพี่น้อง <coughs> มาลองของแต้ ของเปรี้ยวๆ นี่มะนาว นี่ ลูกใหญ่ๆ นะพี่น้อง ใส่พริก ใส่น้ำป๋า ใส่ผงชูรส กะปิ กะปิหน้อยเดียว โธ่ ส้มเปรี้ยวขนาดพี่น้องเอ้ย เอาสองลูกไปก่อน อะโธ่ มือก็เจ็บฮะ ใจ๊มือบ่ได้พี่น้อง นี่ โดนมีดบาด ทอดเสียงเลย ใจ๊จ๊อนนี่มันจ๊า บ่ตันใจ๋พี่น้อง ใจ๊มือก็ มือก็เป๋นแผลละ อ้าว โธ่ สุดยอด มันคือเตะต่ำ ลอง โอ้ ยังบ่ได้กิ๋นเลยพี่น้อง ปวดก้างละ อันหยังวะ ส้มมันทรมานอี้วะ อะหยังมาปวดอี้วะ แซ่บพี่น้องนะ ปวดกำเดียวพี่น้อง หาละ แปลกเว้ย ส้มเนี่ย เอาละ เหมาะขนาดนี้ไปแล้ว หายเลย มันต้องมีของแก้พี่น้องเอ้ย อะไรวะ เหมาะขนาดพี่น้อง เดี๋ยว ยกขา ตุ๊เจ้ากำลังฮ้องเพลงอยู่ เนี่ย วัด เดี๋ยวจะให้ไปดูฟาร์มหนูปุกของผมครับ ผมเลี้ยงหนูปุกครับเนี่ย นี่ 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 โอ้ นอนแล้วกะ เฮ้ย น้อง ออกมา เดี๋ยวผมจะให้ดูหนูปุก อันนี้จะเป็นฟาร์มของผมครับ เนี่ย มีสองบ่อ สามบ่อ เฮ้ย น้อง ออกมา อยู่ไหนวะ ออกมาแล้ว นี่ นี่ครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ไหม นู่น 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 เห็นยัง เอ้ย ลูกพ่อ อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์กับป้อพันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ เนี่ย โอ้ย ไม่ออกละ โอเคครับ เนี่ย ฟาร์มหนูปุ๊ก เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศ แหม ลูกพ่อเนี่ยมันเฝ้าป้อตลอดเนี่ย ดุนะ ฉลาดครับ คนแปลกหน้าเนี่ยมันจะบ่หื้อเข้าใกล้เจ้าของ นี่ครับ บรรยากาศเนี่ย จุดเนี่ยจะเป็นจุดที่นั่งกินตลอด แล้วก็จุดนี้อีก หน้าบ้านครับ ตรงนี้ก็จะสร้างบ้านอีกหลังหนึ่ง กำลังเก็บตังค์อยู่ บ่ได้เผี้ยว เดี๋ยวรอให้เผี้ยวนี่มันจะโล่ง ถ้ามันโล่งมันจะดูแบบกว้าง กว้างอยู่ นี่ ผมปลูกหลายอย่างนะพี่น้อง นี่ อันนี้จะเป็นผักเหือดเนี่ย ต้นผักเหือด ใหญ่ขนาด ไอ้ใบพลูเนี่ย พลูก็มีนะ แม่ผมปลูกไว้ ปลูกไว้แล้วก็บ่อยู่ แม่ไปสวรรค์ละ เนี่ย บรรยากาศ นี่จะเป็นหมู่บ้านครับ หมู่บ้านผมนะ ไอ้ที่มันจะมีสองชั้นเนี่ย มันจะเป็นวัด วัดบ้านห้วยหมากเลี่ยม โอ้ นี่ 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 กองมันได้มาได้วะ เฮ้ย บางทีมันก็ได้วะ แสงมันวะ เออ เออ นี่ นี่ มันบ้าแล้วเว้ย กองแล้วเว้ย โอเค พี่น้อง นี่ บรรยากาศ นี่ต้นเผือก ที่ผมกินนะทุกวันนะ นี่ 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 ต้นใหญ่ขนาดนั้น นี่ มีนี่มุมอยู่ นี่ อันนี้จะ ปะโถ โป่งใหญ่ขนาดนั้นพี่น้องเอ้ย ดูก้านมันเนาะ ดูก้านมันบะเละบะเล่นนี่ นี่ เสร็จผมแน่เนี่ย รอคลิปหน้าเสร็จผมแน่ โอ้ ต้นมีสะเปะสะปะพี่น้อง ต้นทุเรียนก็มีเนี่ย ไปพ่นยาพิษเนี่ยพี่น้อง เห็นหยอกอยากขยะกันเนอะ เขาไปใส่ขวด ขวดที่มันเป็นเนี่ย เป็นฉีดกับแมงน่ะ เอาไปหล่อใส่พ่นมาเถอะ สามต้นน่ะบ่เหลือเลย จะรอดบ่รอดบ่ฮู้เนี่ย ใบร่วงเลย ใบมันร่วงหมดเลย ตอนแรกนี่โป่งดีขนาดน่ะ ไปเหลือ สลิดเกิน นี่มันต้นเนี่ย ใบหายหมด ผมได้เลาะออกเนี่ย เนี่ยทุเรียน พอ ตอนแรกนี่มันจะคุมหมดนี่นะ ผมได้ตัดออกเนี่ย แต่งกิ่งออก เพราะว่ามันไปพ่นยาน็อกอะ ไปจดยาน็อกมันไปเหลือ เขาไปใส่ขวดที่มันเปิ้นฉีดแมงน่ะ ง่าวตาย โอเคพี่น้อง <coughs> คลิปหน้าเจอกันใหม่